สวัสดีครับผม พ่อนะครับยกบ้านและที่ดินนะครับให้กับหลานไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับจะทำพินัยกรรมนะครับยกบ้านและที่ดินดังกล่าวนะครับให้กับลูกๆอีกได้หรือไม่นะครับ คำตอบนะครับก็คือไม่ได้นะครับ เมื่อพ่อนะครับได้ยกบ้านและที่ดินนะครับให้หลานไปแล้วนะครับ บ้านและที่ดินดังกล่าวนะครับ ก็ตกเป็นของหลานแล้วนะครับ พ่อไม่มีกรรมสิทธิ์แล้วนะครับ พ่อไม่ใช่เจ้าของบ้านและที่ดินดังกล่าวแล้วนะครับ จะทำพินัยกรรมยกบ้านและที่ดินดังกล่าวเนี่ยให้กับ ลูกๆอีกไม่ได้นะครับ เนื่องจากในการทำพินัยกรรมนะครับ ต้องเป็นเจ้าของอยู่ในขณะทำพินัยกรรมนะครับ ซึ่งสัญญาให้เนี่ยพ่อสามารถให้ใครก็ได้นะครับ เพราะว่าบ้านและที่ดินเนี่ยถือว่าเป็นทรัพย์สินของพ่อนะครับ พ่อทำมาหาได้ในระหว่างมีชีวิตอยู่เนี่ย ก็มีสิทธิจำหน่ายจ่ายโอนหรือยกทรัพย์สินดังกล่าวให้ใครก็ได้นะครับ เมื่อยกให้หลานไปแล้วเนี่ยหลานก็จะเป็นเจ้าของนะครับ มีสิทธิในบ้านและที่ดินดังกล่าวนะครับ พ่อไม่ใช่เจ้าของแล้วนะครับ จะเรียกคืนได้ต่อเมื่อนะครับ หลานประพฤติเนรคุณนะครับ ซึ่งเรื่องสัญญาเช่าเนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ คลิกเข้าไปดูกันได้นะครับผม ส่วนในเรื่องการทำพินัยกรรมนะครับ เมื่อถึงแก่ความตายแล้วนะครับ ว่าให้ทรัพย์มรดก นะครับ ของตนเองนะครับ ตกแก่ผู้รับพินัยกรรมคนไหนบ้างนะครับ ก็จะระบุไว้ในพินัยกรรมนะครับ ซึ่งข้อแตกต่างระหว่างสัญญาให้กับพินัยกรรมก็คือว่าเมื่อให้ไปแล้วเนี่ยทรัพย์นะครับ บ้านและที่ดินนะครับ ก็ไม่ใช่ของผู้ให้แล้วนะครับ ตกเป็นของผู้รับแล้วนะครับ ไม่มีสิทธิที่จำหน่ายจ่ายโอนหรือยกให้ใครหรือทำพินัยกรรมให้ใครได้นะครับ แต่ถ้าเป็นการทำพินัยกรรมเนี่ย ข้อกำหนดตามพินัยกรรมนะครับ จะเกิดขึ้นหลังจากผู้ทำพินัยกรรมนะครับ ถึงแก่ความตาย ผู้รับพินัยกรรมจะรับทรัพย์มรดกได้ต่อเมื่อเจ้ามรดกนะครับ หรือผู้ทำพินัยกรรมถึงแก่ความตาย ถ้า เจ้ามรดกยังไม่ตายนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงข้อกำหนดในพินัยกรรมนะครับ เพิกถอนหรือเปลี่ยนผู้รับพินัยกรรมก็ได้นะครับ หรือในระหว่างนั้นเนี่ย เจ้ามรดกยังเป็นเจ้าของทรัพย์สินนั้นอยู่นะครับ ในกรณีนี้ก็คือยังเป็นเจ้าของบ้านและที่ดินอยู่นะครับ มีสิทธิที่จะจำหน่ายจ่ายโอนหรือยกบ้านดังกล่าวให้ใครก็ได้นะครับ เนื่องจากว่ายังเป็นเจ้าของอยู่นะครับ ถ้ายังไม่ถึงแก่ความตายนะครับ ผู้รับพินัยกรรมนั้นก็ยังไม่สามารถเข้ารับพินัยกรรมได้นะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นข้อแตกต่างระหว่างสัญญาให้กับ การทำพินัยกรรมนะครับ ซึ่งบางครั้งนะครับอาจจะเป็นการเข้าใจคลาดเคลื่อนหรือเข้าใจผิดนะครับ คิดว่าในการให้ระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่คือการให้มรดกนะครับ แต่ที่ตามกฎหมายนะครับ มรดกนะครับจะเกิดขึ้นหลังจากเจ้ามรดกนะครับถึงแก่ความตายนะครับ ถ้าเจ้ามรดกยังไม่ถึงแก่ความตายนะครับ ทรัพย์สินดังกล่าวก็จะยังไม่ใช่มรดกนะครับ จะเป็นคนละเรื่องกันนะครับ กฎหมายจะคนละกฎหมายนะครับ จะเป็นกฎหมายในเรื่องของสัญญาให้นะครับ กับกฎหมายเรื่องมรดกนะครับผม ซึ่งคลิปนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ